ดวงชะตาวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ภาพรวม สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ วันนี้เป็นวันที่สติปัญญาและความสามารถในการสื่อสารของท่าน จะทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพและเฉียบคมเป็นพิเศษ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน โคจรอยู่ในราศีกัน ซึ่งเป็นเกษตรหรือบ้านของตัวเอง ทำให้ดาวพุธมีพลังอย่างเต็มเปี่ยม อย่างไรก็ตาม การโคจรครั้งนี้เกิดขึ้นในตำแหน่งอริ และยังกุมกับดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นคู่ศัตรูทางความคิดอีกด้วย สภาวะการเช่นนี้ทำให้ธีมหลักของท่านในวันนี้เป็น สติปัญญาที่เปรียบเสมือนดาบสองคม ท่านจะมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แยกแยะปัญหา และมองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้ามได้อย่างน่าทึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน พลังแห่งการวิเคราะห์ที่มากเกินไปนี้ ก็อาจนำไปสู่ความวิตกกังวล การจับผิด และการใช้คำพูดที่เฉียบคมจนทำร้ายจิตใจผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจได้ การงาน เป็นวันที่ท่านจะโดดเด่นอย่างมากในงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูล การตรวจสอบความถูกต้อง การวางแผนอย่างละเอียด หรือการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน ความสามารถในการสื่อสารของท่าน จะแม่นยำและมีเหตุผลสนับสนุนอย่างยอดเยี่ยม ทำให้ท่านสามารถโน้มน้าวใจผู้ฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังแนวโน้มที่จะกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากเกินไป จนทำให้งานล่าช้า หรือไม่สามารถเริ่มต้นได้ เพราะมัวแต่กังวลกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ การกุมกันกับดาวอาทิตย์อาจจะเกิดความขัดแย้งทางความคิดกับผู้มีอำนาจ หรือผู้บังคับบัญชาได้ง่าย ท่านอาจมองเห็นข้อผิดพลาดในแผนงานของพวกเขา และต้องการชี้แจง ซึ่งต้องใช้วิธีการสื่อสารที่นุ่มนวลและให้เกียรติเป็นอย่างยิ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ การงาน สติปัญญาที่เฉียบคมของท่านในวันนี้ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการจัดการด้านการเงิน ท่านจะสามารถวิเคราะห์แผนการลงทุน ตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่าย หรือหาช่องโหว่ทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาว หรือการปรับโครงสร้างหนี้สิน อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจลงทุนที่เร็วเกินไป แม้ว่าข้อมูลจะดูดีเพียงใดก็ตาม เพราะความวิตกกังวลอาจจะทำให้ท่านมองข้ามความเสี่ยงบางอย่างไปได้ การเจรจาต่อรองเรื่องเงินเดือนหรือผลประโยชน์ต่างๆ มีโอกาสสำเร็จสูง หากท่านเตรียมข้อมูลและเหตุผลไปนำเสนออย่างดี สำหรับเลขมงคลที่ช่วยเสริมความมั่นคง และการเจรจาในวันนี้ คือเลขที่เกี่ยวข้องกับดาวพุธและดาวพฤหัสบดี เช่น สี่ห้า หรือ ห้าสี่ ซึ่งเป็นคู่เลขแห่งสติปัญญาและผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ความรัก สำหรับคนโสด วันนี้ท่านอาจมีกำแพงในใจสูงเป็นพิเศษ ท่านจะใช้สมองในการวิเคราะห์คนที่เข้ามามากกว่าการใช้หัวใจสัมผัส ซึ่งอาจทำให้ท่านพลาดโอกาสที่จะได้รู้จักใครสักคนอย่างแท้จริง เพราะมัวแต่ตัดสินเขาจากข้อมูลภายนอก หรือคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค สำหรับคนมีคู่ มีแนวโน้มที่จะเกิดการโต้เถียงกันด้วยเหตุผลและหลักการ มากกว่าการใช้อารมณ์ ท่านอาจเผลอใช้คำพูดวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของคนรัก อย่างตรงไปตรงมาได้ ซึ่งอาจทำร้ายความรู้สึกของเขาได้ โดยที่ท่านไม่รู้ตัว พยายามใช้ความสามารถในการสื่อสารของท่าน เพื่อสร้างความเข้าใจและความชัดเจนในความสัมพันธ์ แทนที่จะใช้มันเพื่อจับผิดหรือเอาชนะคะคานกัน สุขภาพ ระบบประสาทและระบบย่อยอาหารเป็นจุดที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษในวันนี้ การคิดมากและวิตกกังวลตลอดเวลา จะส่งผลให้สมองทำงานหนักจนเกินไป นำไปสู่อาการปวดศีรษะ นอนไม่หลับ หรืออาการเครียดลงกระเพาะได้ ควรหาเวลาพักสมองจากการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ด้วยการทำกิจกรรมที่ใช้ร่างกายหรือคิดสร้างสรรค์แทน เช่นการออกกำลังกายเบาๆ การวาดรูป หรือการฟังเพลงบรรเลง การฝึกสติรู้ลมหายใจ จะช่วยดึงความคิดของท่านกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และลดความฟุ้งซ่านได้เป็นอย่างดี อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญที่สุดคือความคิดของตัวท่านเองค่ะ ท่านอาจกลายเป็นนักวิจารณ์ที่เข้มงวดที่สุดของตัวเองและผู้อื่น ซึ่งสร้างความกดดันและความเครียดโดยไม่จำเป็น นอกจากนี้ควรระวังเรื่องเอกสารสัญญาให้มากเป็นพิเศษ การที่ดาวพุธอยู่ในภพอริ บ่งชี้ถึงโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาด ความเข้าใจคลาดเคลื่อน หรือการถูกหลอกลวงผ่านเอกสารได้ ควรอ่านทุกตัวอักษรก่อนลงนามเสมอ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน ฝึกฝนหลักการดีพอ แทนที่จะมุ่งสู่ความสมบูรณ์แบบในทุกเรื่อง กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนในการทำงานแต่ละชิ้น และเมื่อถึงเวลาที่กำหนดจงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและส่งงานนั้นออกไป ด้านการเงิน ก่อนตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญ ให้ลองเขียนข้อดีและข้อเสียออกมาเป็นข้อๆ การทำเช่นนี้จะช่วยให้ท่านเห็นภาพรวมได้ชัดเจนมากขึ้น และลดการตัดสินใจที่มาจากความกังวลเพียงอย่างเดียว ด้านความรัก เปลี่ยนจากการสื่อสารเพื่อบอก มาเป็นการสื่อสารเพื่อถาม ลองใช้คำถามปลายเปิดเพื่อทำความเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของคนรักให้มากขึ้น เช่น คุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ แทนที่จะบอกว่า คุณควรจะทำแบบนี้ ด้านจิตวิญญาณ การสวดมนต์บทที่ต้องใช้สมาธิสูง เช่นบทพาหุงมหากาพย์ หรือการฝึกสมาธิแบบสมถะ จะช่วยฝึกฝนจิตใจของท่านให้สงบและลดความฟุ้งซ่านได้เป็นอย่างดี